สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน เย่เย่คุณผู้ชมครับผมกลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองแล้วนะครับกับช่วงประตูสู่อาชีพในช่วงนี้ครับผมมีเรื่องราวมาฝากทุกคนด้วยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปสิครับไปชมพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน อืม เอ้ย มะพร้าวสดชื่นสดชื่นคุณผู้ชมครับใครที่บอกว่ามาบ้านแพ้วสมุทรสาครแล้วต้องนึกถึงมะพร้าว หุย แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาไปสวนมะพร้าวเราจะพาไปสวนอะไรนั้นไปตามผมมาเลยครับมาคุณผู้ชม
โอ้ยตามมาเลยฮะ
เย้และตอนนี้นะครับเราก็พาทุกคนมาอยู่ที่สวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครกับคอนเซปต์ที่ว่า
เย้ สดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงครับ
นั่นแหละครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนนั่นก็คือคุณพ่ออะไรนะครับ
วินัยเปิ่นสมุทรครับ
คุณพ่อวินัยสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
เอาผมต้องถามก่อนเลยระหว่างองุ่นกับคุณพ่อเนี่ยอะไรเด็ดกว่ากันครับคุณพ่อครับ
ผมว่าผมเด็ดฟัง
<laughs> เอาใครเด็ดไม่รู้ล่ะแต่ว่าวันนี้นะครับเราต้องมาทำความรู้จักมากยิ่งขึ้นคุณพ่อครับเอ๊ะคุณพ่อชื่อว่าวินัยแต่ว่าสวนชื่อว่าเจริญผลมันมันมาจากใครยังไงครับชื่อเจริญผลเนี่ยครับคุณพ่อ
ตั้งมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
เออไม่ได้เป็นชื่อของบุคคลใช่ไหมเป็นชื่อแบบรู้สึกว่ามันต้องเจริญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ คิดว่าเป็นสวนว่ามันต้องเจริญพืชผลนะครับ
อ๋อก็คือมาจากคำว่าเจริญแล้วก็คำว่าพืชผล
ครับ
จะได้ปลูกอะไรเจริญแล้วก็มีผลมากมาย
ครับครับ
กี่ปีแล้วครับส่วนนี้คุณพ่อครับ
สามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีเลยเหรอครับ
ครับ
อ้าวแสดงว่าก็ไม่ได้เพิ่งมาเพิ่งปลูกปีสองปีคือปลูกมานานแล้ว
นานแล้วมากครับ
เอ๊ะคุณพ่อครับแต่ว่าบ้านแพ้วเนี่ยเขาบอกว่าเด่นสุดชัดสุดต้องเป็นมะพร้าวนะแตกหน่อแตกกอแล้วฮะเขาปลูกมะพร้าวทำไมคุณพ่อมาปลูกองุ่นครับผม
ปลูกตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อ
เออ
สู่รุ่นผมครับ
อ๋อเป็นรุ่นสู่รุ่นตอนนี้ก็คือจากรุ่นคุณพ่อมาสู่คุณพ่อ
ครับ
และไปสู่คุณลูกอีก
ครับ
และไปสู่หลานอีก
ครับ
นี่คือกี่รุ่นแล้วฮะสี่รุ่นไหมที่ผมนับดูเนี่ย
ประมาณสามรุ่นนะ
สามรุ่นพอดีใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นการปลูกองุ่นที่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าการปลูกองุ่นของเขาเนี่ยไม่ได้ว่าปลูกขายนะฮะเอ้ยปลูกขายไหมเอ้ยปลูกขายนั่นแหละแต่ว่าเป็นการขายแบบเชิงท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับ
เป็นการเที่ยวภาคการเกษตรนะฮะใครที่อยากจะทานองุ่นที่นี่ไม่ใช่ว่าจะเอามีเงินแล้วมาซื้ออย่างเดียวนะฮะไม่ได้นะฮะคุณต้องมาตัดเองด้วยใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
จะมาเดี่ยวก็ได้ จะมา feel แฟนก็ได้จะมาครอบครัวก็ได้
ครับ ครับ
ช่วยกันเลยก็คือหยิบตะกร้าไปหนึ่งใบแล้วก็กรรไกรตัด
ครับ ครับ
อยากได้เขาเรียกว่าอะไร
ช ชอบพวงไหน
พวงไหน ช่อไหน
ครับ
จัดการได้เลย
ครับ
แล้วราคาขายล่ะครับ ขายยังไงทีนะคุณพ่อ
เอ่อ กิโลละ หนึ่งร้อย บาทครับ
อืมจะมามากมาน้อยก็กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
นะครับ ทีนี้ผมสงสัยจังเลยอ่ะ วิธีการไม่ได้ยาก แต่ผมจะรู้ได้ไงครับว่าลูกไหนอร่อย ลูกไหนเปรี้ยวๆลูกไหนหวานหวานลูกไหนหวานอมเปรี้ยวต้องดูยังไงคุณพ่อ
เอ่อ มันจะออกสีเหลือง ๆ หน่อยครับ แล้วก็รสชาติเรา ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็หยิบเด็ด ชิ ชิมได้เลยครับ
เอ้าเดี๋ยวนะกินที่ต้นได้เลยเหรอครับ
ได้ครับ
เอ้างั้นผมก็ไม่ต้องซื้อสิฮะ กินที่ต้นจนอิ่มแล้วก็ค่อยเดินออกมาได้ไหมฮะ <laughs> ได้เลยเหรอครับ
ได้ครับ <chuckles> อย่างงี้ได้ ครับ กิจกรรมได้เต็มที่เลย
เหรอ
ครับ
ไม่ได้ใช่แค่ว่าจะต้องมาซื้ออย่างเดียว
ครับ
ถ้าเกิดแบบว่าเด็กๆมากับคุณพ่อคุณแม่ อุ้ยแม่คะอยากกินพวงนี้จังเลยค่ะ เด็ดมาชิมก่อนได้เลย
ได้ครับ
อร่อยแล้วค่อยตัด
ครับ
อุ้ยเป็นไอเดียที่ดีนะทุกคนนะ ต้องลองทำดูนะครับผมซึ่งแล้วแต่คนที่ชอบเลยใช่ไหมครับว่าชอบเปรี้ยวหน่อยชอบหวานหน่อยชอบแบบหวานอมเปรี้ยว
ครับ ครับ
ก็ลองดูว่าเม็ดไหนที่เราถูกใจค่อยตัดมาทั้งพวง
ครับ
อ้าวนั่นแหละคุณผู้ชมครับ แต่อย่างที่บอกไปครับว่า เราไม่ได้มีแค่สวนองุ่นเท่านั้นนี่ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะมีของขายมากมายด้วย มีทั้งเอ่ออะไรนะ
เอ่อ มะยงชิดครับ
มะยงชิดนี่ลำไยมีกล้วยด้วยนะครับ แล้วก็
มะม่วง
มะม่วงมะพร้าวก็ยังมี
ครับ
มีทั้งมะพร้าวสดมะพร้าวเผา
ครับ
มีน้ำตาลสดด้วย มีทั้งเอ่อน้ำตาลมะพร้าวด้วย
ครับ
ให้พวกเราได้ลองทานกัน
ครับ
นะฮะหรือว่าใครจะชอบแบบอ่ะบัวลอยไข่หวานคุณแม่บอกว่าห้ามพลาดนะฮะเขาให้ชิมแล้วเออคุณแม่ให้บอกว่าต้องชิมดูนะลูกมาบัวลอยไข่หวานของคุณแม่อร่อยมากนะฮะ
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วก็มีร้านยงร้านยำร้านลูกชิ้นทอดด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบทำกิจกรรมแบบครอบครัวได้เลยนะคุณพ่อเนาะ
ได้ครับ
คุณพ่อครับ มีอะไรอยากจะบอกสำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้จักที่นี่มากยิ่งขึ้นไหมฮะ
อยากให้มาท่องเที่ยวให้เยอะ ๆ ครับ
อืมมานะครับผมต้องมาเจอมาเจอกันนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการทำกิจกรรมแบบครอบครัว
ครับ
นอกจากจะได้ผลไม้ นอกจากจะได้องุ่นกลับไปทานแล้วด้วย คุณก็ยังได้มาทำกิจกรรมกับทุกคนในครอบครัวอีกด้วย
ครับ
นะครับผมคุณพ่อครับ เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
อ่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ใครสนใจมาได้เลยแล้วเสาร์อาทิตย์ได้ข่าวว่าหนาแน่นมาก
ครับ ครับ วันเสาร์อาทิตย์เยอะครับคน
เออและช่วงนี้นะฮะเนี่ยสวนที่นี่กำลังดังในโลกออนไลน์ของเราเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาในวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะบริหารจัดการเรื่องการเดินทางหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็มาวันปกติก็แล้วกันนะครับผม
ครับ ปกติก็จะสบายหน่อยครับอา
ครับ แต่ขอเน้นย้ำนะครับว่าเรามีเวลาเพียงแค่
ประมาณเดือนกว่า ๆ นิด ๆ ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ
หมด หมดแล้ว หมดเลย
เดือนกว่าๆเป็นเวลาทองนะครับใครอยากทานองุ่นแบบสดๆจากต้นต้องมาที่นี่นะครับ นั่นก็คือสวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครกับคอนเซปต์ที่ว่า
สดทุกเม็ด เด็ดทุกพวงครับ
มาพิสูจน์กันครับว่าจะสดและจะเด็ดหรือเปล่านะฮะสำหรับพวกเราสองคนขอบพระคุณคุณพ่อมากนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวมาเที่ยวอีกนะครับไว้บ๊ายบายครับ
ครับ
ว้าว นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับ จากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติที่นำมาฝากคุณผู้ชม ส่วนช่วงหน้าครับกับช่วงวิถียั่งยืน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อครับ